ความจริงก็คือกลุ่มทุนพวกนั้นซึ่งเป็นทุนสามานพวกนี้ได้รับการยกย่องเชิดชูจากเด็กรุ่นใหม่ทุกวันที่ถูกบิดเบือนข้อมูล เรื่องการรัฐประหารแล้วหยิบเอาประเด็นว่าพระมหากษัตริย์ทรงเซ็นรับรอง การรัฐประหารพระมหากษัตริย์ไม่ทรงสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นการบิดเบือนที่เลวร้ายเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่ผมอยากจะลำดับให้ฟังนะครับ ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยอำนาจทั้งหลาย อยู่ที่พระมหากษัตริย์พระราชดำรัสก็เป็นกฎหมายคำสั่งอะไรต่างๆที่สั่งออกมามีพระบรมราชโองการออกมาเป็นกฎหมายการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรก็สร้างวาทกรรมขึ้นว่า เราปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแต่ตัด พระราชอำนาจต่างๆของพระมหากษัตริย์เนี่ยออกไปแทบทั้งสิ้น สถานะของพระมหากษัตริย์ก็อยู่ที่รัฐธรรมนูญจะเขียนให้ไปทางไหน เขียนกำหนดให้ทำอะไร และคนร่างรัฐธรรมนูญ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่เคยได้เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มีแต่พวกยึดอำนาจ พวกกองทัพพวกขุนศึกต่างๆเอาคนของตัวเองมาเขียน ที่นี้นะครับมันมีข้อเท็จจริงว่าเมื่อ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยได้รับการรับรองโดยรัฐธรรมนูญคำถามก็คือว่า เวลารัฐประหาร สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไร สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการฉีกรัฐธรรมนูญหรือประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการ อำนาจบริหารอยู่ในมือของหัวหน้าคณะรัฐประหารสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกช่วงชิงอำนาจไป โดยคณะราษฎรเอามาทิ้งไว้ในมือของพวกขุนศึกและพวกนักการเมืองทั้งหลาย ประกาศ ของคณะรัฐประหารแต่ละคณะที่เซ็นโดยหัวหน้าคณะรัฐประหารกลายเป็นกฎหมายทันทีหลายประเทศคณะรัฐประหารพอรัฐประหารเสร็จก็ยกเลิกสถาบันกษัตริย์ไปเลยก็มี แต่เผอิญว่าประเทศไทย กองทัพมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะมันเป็นสิ่งที่สืบทอดมาแต่โบราณว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นจอมทัพไทยรัฐธรรมนูญก็เขียนให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นจอมทัพไทยทำไมถึงเขียนไว้แบบนี้ ก็เพราะแต่ไหนแต่ไรมาพระมหากษัตริย์ไทย ทรงออกสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับบรรดาทหารหาญทั้งหลายในการปกป้องประเทศชาติรักษาประเทศชาติไว้ ดังนั้นจึงไม่แปลกหรอกครับที่คณะรัฐประหาร จะต้องเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์และขอมีพระบรมราชโองการ รับรองก็เพื่อแสดงให้เห็นว่า คณะรัฐประหาร ซึ่งแน่นอนแหละครับ ไม่มีประชาชน ก็มีแต่ฐานในกองทัพนะครับจงรักภักดี ยอมอยู่ใต้แทบเบื้องพระบาทจึงขอให้พระองค์ท่านมีพระบรมราชโองการลงมาเพื่อให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์ อยู่เหนือคณะรัฐประหาร แต่ในทางกฎหมายแล้วไม่ใช่เลย นี่แหละครับไอ้พวกหานี้ก็เอามาโจมตีมาบิดเบือนว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยไปรับรองคณะรัฐประหาร ก็เมื่อในขณะนั้นคณะรัฐประหารมีอำนาจมากกว่าท่านท่านกลัวไหมท่านไม่ได้กลัวแต่ท่านก็ทำไปตามธรรมเนียมประเพณี พวกนี้ก็พยายามจะโยงใหญ่ไป เมื่อการก่อกบฏเมษาวาย ซึ่งนำโดยพลเอกสันและมียังเติร์กเนี่ยซึ่งเรียกว่าคุมกำลังอย่างหนาแน่นเข้ายึดอำนาจพลเอกเปรมอันนั้นยังเรียกว่าคณะรัฐประหารไม่ได้หรอกครับ มาบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไม่รับรองไม่ใช่หรอกครับเพราะ ในขณะนั้น รัฐบาลที่ชอบทำตามกฎหมายคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยรวมทั้งกองทัพจำนวนหนึ่งประกาศสู้ แล้วก็ทูลเชิญพระมหากษัตริย์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปประทับอยู่ที่โคราชซึ่งเป็นที่ตั้งของทัพภาคที่สอง แล้วก็ปฏิบัติการสู้กันดังนั้นคณะผู้ก่อการนะครับเมษาวายที่นำโดยพลเอกสันและคณะยังเติร์กเนี่ย ก็ไม่ได้ทำการยึดอำนาจสำเร็จจึงถูกเรียกว่ากบฏ ถ้าทำสำเร็จเขาก็เรียกคณะรัฐประหาร เนี่ยครับข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ก็ถึงเวลาจะไปบิดเบือนกันอยู่นั่นแหละเพื่อโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ต้องตั้งคำถามนะครับการรัฐประหารที่ผ่านมานะก่อนหน้านี้เป็นพวก กลุ่มขุนศึกชิงอำนาจกันแต่การรัฐประหารสองครั้งหลังเกิดจากนักการเมืองที่ชั่วช้าเลวทรามอย่างทักษิณชินวัตรที่ทุจริตโกงกินแล้วก็พิสูจน์เห็นชัดแล้วครับว่าทั้งตัวทักษิณเองน้องสาวซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งคณะติดคุกติดตาราง หลักฐานชัดเจน ทุจริตโกงกินประชาชนเกิดความขัดแย้งปะทะ เข่นฆ่ากัน การรัฐประหารจึงเกิดขึ้นเพื่อยุติสร้างความสงบในบ้านเมืองและประเทศชาติเราก็อยู่ด้วยความสงบมาอย่างยาวนาน เจ็ดแปด ปี นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราคนไทยทั้งหลาย ควรจะรู้นะครับ การปฏิวัติกับการรัฐประหารนะครับในรากศัพท์เนี่ยมันแตกต่างกันการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเป็นการรัฐประหารไม่ใช่เป็นการปฏิวัติแปดสิบปี ภายใต้การรัฐประหารของคณะราษฎรทำให้บ้านเมืองไทยเนี่ยชำรุดทรุดโทรมมาจนถึงปัจจุบันไม่เจริญก้าวหน้าเพราะเป็นตัวเปิดช่องให้มีการช่วงชิงอำนาจ การปฏิวัติเนี่ยหมายความว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ของสังคมนั้นๆหรือจะเรียกว่าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบการปกครอง ระบบเศรษฐกิจเช่นในยุโรปเกิดการ ปฏิวัติ โค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ระบบศักดินาขุนนางที่กุมอำนาจอยู่เหนือประชาชน เปลี่ยนมาสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งโอ้โหทุกวันมันเที่ยวเชิดชูชื่นชมว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มันดีเลิศประเสริฐศรี ไม่จริงนะ เพราะอะไร ก็เพราะเห็นชัดนะครับทั้งสหรัฐอเมริกายุโรปกำลังจะชิบหายเพราะพวกคนรวยที่มันรวยจนเกินขนาด อีกคนจนก็ย่ำแย่คนชั้นกลางนะครับก็ค่อยย่ำแย่ลงสังคมมันเสื่อมทรุดลงตลอดเวลา เพราะอะไรครับ เพราะณวันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการปฏิวัติของประชาชนหรอกมันเกิดจากกลุ่มทุน ที่รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจทางการเงิน สามารถสร้างกองกำลังขึ้นมาเองได้และไม่อยากจะอยู่ใต้อำนาจของพระมหากษัตริย์สังเกตไหมครับไอ้พวกนายทุนสามัญทั้งหลาย อีนักการเมืองเลือกตั้งมามันก็เอาเงินไปสนับสนุนพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับฐานยึดอำนาจมามันก็วิ่งเข้าไปแต่การปฏิวัติที่แท้จริงอย่างที่จีนเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างทุกอย่างในประเทศจีนทำให้คนจีนเนี่ยนะครับลำบากอดอยากไม่มีที่ดินทำกินอดตายต้องหนีกระเซาะกระเซิงออกไปทั่วโลกเนี่ย ทุกวันนี้กลับมาสู่ความเข้มแข็งมีเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งเข้มแข็งขึ้นทุกด้านทำไมเขาถึงเข้มแข็งแข็งแรงเพราะพรรคคอมมิวนิสต์ก็บอกว่าสมาชิกพรรคเวลาจะรับเข้ามาต้องมีสติปัญญามีความรักชาติมีความจงรักภักดีต่อชาติต่อแผ่นดิน ส่วนการรัฐประหาร อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเปลี่ยนแปลงแต่เฉพาะอำนาจทางการเมือง ทุกอย่างเหมือนเดิมระบบค้าขายเหมือนเดิมระบบสังคมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดรัฐธรรมนูญที่เขียนมากี่ครั้งก็เหมือนเดิมแต่ก็ดูนักการเมืองแต่ละคนที่เข้าไปอยู่ เป็นพรรคร่วมรัฐบาลพฤติกรรมต่างๆก็วนเวียนไปเหมือนเดิมไอ้ฝ่ายค้านซึ่งเลวร้ายกลายเป็นฝ่ายแค้นต้องการเอาไอ้หัวหน้าครอบครัวกลับมาทุจริตคอร์รัปชัน ไอ้พรรค ก้าวถอยหลัง ซึ่งคิด มันก้าวถอยหลังจริงๆนะที่จะเดินไปตามอเมริกาเดินตามตะวันตกเพราะการรัฐประหารเนี่ยในประเทศไทยก็ไม่ควรจะมี หากจะมีสักทีก็ต้องมีการปฏิวัติแต่การปฏิวัติที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่การพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินหรอก มันต้องเป็นการปฏิวัติที่ประชาชนร่วมกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถูกช่วงชิงอำนาจไป ถ้าเราเกิดการปฏิวัติ อิทุนสามัญพวกนี้ก็จะได้จัดการด้วย เพื่อกระจาย ความสุขของประเทศกลับไปสู่ประชาชนครับ